สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็นี่เลยนะคะ พากระบะไซส์ใหญ่นะคะ มานำเสนอคุณลูกค้าเลยบอกว่าใครที่มองหานะคะ เป็นกระบะสี่ประตูนะคะ ยกสูง คันนี้บอกเลยตอบโจทย์มากนะคะ ผ่อนถูกผ่อนสบายด้วยนะคะ เพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็น Toyota Hilux Revo นั่นเองนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัว สองจุดสี่ อี นะคะ ได้โฉมหน้าใหม่โฉมหน้า Rocco แบบนี้เลยนะคะ นี่เลย ด้านหน้ากระจังด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นเส้นโครเมียมแบบนี้เลย โลโก้ Toyota ก็ยังอยู่ครบนะคะกระจังด้านหน้าก็มีช่องระบายความร้อนมาให้ครบเลยนะคะ ส่วนไฟนะคะก็ดวงใหญ่กลมโตนะคะนี่เลย ออกแบบมาได้อย่างโฉบเฉี่ยว ไม่มีรอยคราบเหลืองใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไฟตัดหมอกก็มีมาให้ครบค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ ล้อก็จะเป็นล้อเดิมๆโรงงานนะคะ ยางเราก็ให้ยางใหม่แกะกล่องทั้งสี่เส้นกันเลย ถัดขึ้นมาด้านข้างนะคะ สีตัวรถคันนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์หรือว่าสีเทาเงินนั่นเองนะคะ กระจกก็จะเป็นฝาครอบแบบโครเมียมนะคะ นี่เลยมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย บันไดด้านข้างก็มีมาให้ครบนะคะ คิ้วกันชนกันสาดก็มีมาให้ทั้งสี่บานเลย ด้ามจับประตูก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ โอเค ประมาณนี้สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Prerunner นั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ นี่เลย ไฟลงไฟเลี้ยวนะคะ ไฟท้ายไฟเบรก ก็ดวงใหญ่กลมโตนะคะ ยังคงใช้งานได้ตามปกติเลย ไฟเบรกดวงที่สามเราก็มีมาให้นะคะ ยังคงใช้งานได้ตามปกตินะคะนี้กันชนด้านท้ายนะคะ ก็มีมาให้ด้วยสำหรับคันนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ อี นะคะ เมกไลเนอร์ต่างๆ ก็ยังคงสภาพใช้งานได้ตามปกตินะคะ โอเค มาดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะคะ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ คันนี้ก็จะได้ในส่วนของเบาะผ้านั่นเองนะคะ สีสีดำนะคะ แล้วก็มีลวดลายเย็บด้วยตะเข็บสี สีเทานะ ตะเข็บไม่ใช่สีขาว <laughs> ส่วนตรงกลางที่พักพนัง ที่พักแขนนะคะ นี่เลยก็สามารถวางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ นี่บอกเลยว่ากว้างขวางมากสำหรับภายใน ไปดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ นี่เลยสำหรับด้านหน้านะคะ กระจกก็จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะคะสำหรับคันนี้ กุญแจก็จะเป็นกุญแจ รีโมทนะคะ นี่มีแบบนี้เลยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอย่างดีนะคะ หน้าจอนะคะคันนี้ก็สามารถรับสายวางสายได้นะคะ เป็นเกียร์ manual หก speed ระบบแอร์ก็เป็นระบบหมุนมือธรรมดานะคะ มีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะนี่ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บสัมภาระนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ใส่ของได้เยอะมาก เอแบคคู่หน้ามีมาให้ครบนะคะ ความปลอดภัยแน่นหนาแน่นอน ภายในรวมๆแล้วก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ เพดงเพดานคือสะอาดสะอ้านไม่มีรอยเจิมใดๆทั้งสิ้นบอกเลยว่ารถของเราสภาพเกรด A แน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับ รถมือสองเกรด A ของเรานะคะนี่เลย เดี๋ยวมาชมต่อกันในส่วนของ ห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ มันก็จะหนักนะคะ แต่ว่าเป็นเซลล์ก็ต้องทำได้ทุกอย่างนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนี่เลยนะคะ คานด้านหน้าหัวน็อตต่างๆนะคะ ก็ยังไม่มีรอยแกะรอยแงะใดๆทั้งสิ้นนะคะหม้อแบตเตอรี่เราก็เปลี่ยนใหม่ให้แผ่นเพจ แผ่นมอกก็ยังอยู่ครบเดิมๆโรงงานเลย หรือว่าจะเป็นจุดแต้มสีนะคะนี้ก็เดิมๆโรงงานเช่นกัน หัวน็อตที่ฝากระโปรงเม็ดองเม็ดอาร์ตก็ยังกลมสวยทุกจุดนะคะ แผงกันความร้อนมีมาให้ครบนะคะสำหรับคันนี้ นี่นะคะ บอกเลยว่าของเรามี warranty รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะสองปีหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากได้คันนี้ออกไปใช้งานหรือว่าจะใช้บรรทุกนะคะ ก็ได้หมดเลยนะคะ สนใจติดต่อมาเลย ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยสำหรับลูกค้าที่จองเดือนนี้นะคะลุ้นรับสิทธิพิเศษเลยนะคะ รับรางวัลใหญ่กับเราได้เลยกับโปรโมชั่น Big Summer Sale นะคะ แจกใหญ่แจกจริง แจกหนักกว่าทุกปีแน่นอนนะคะ กับของรางวัลรวมมูลค่ามากกว่า สองแสน บาทนะคะ ของรางวัลใหญ่ของเราก็คือทองคำหนักหนึ่งบาท หรือว่าจะเป็น iPhone สิบห้า นะคะ แล้วก็ของรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะคะ แล้วก็ยังมีถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สาม ครั้งหรือว่า สามหมื่น กิโล ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ขับฟรียาวๆไปเลย เก้าสิบ วันนะคะสำหรับลูกค้าปลอดดีก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกรถเริ่มต้น หกพันห้าร้อย บาทนะคะ ผ่อนยาวๆไปเลย แปดสิบสี่ งวดนั่นเอง ใครที่สนใจนะคะ ก็รีบยกหูมาเลย ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด นะคะ น้องแหม่มเสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานี ลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถได้นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่บ้านนะคะ ส่งรถถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ โอเคสำหรับวันนี้น้องแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วมาชมกันคลิปหน้าว่าน้องแหม่มจะพามารีวิวรถคันไหนรุ่นไหนนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ของน้องแหม่มด้วยนะคะสำหรับนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสอง คิดถึงน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยนะคะ